ต่อมานะคะกับ Best of Budget Case นะคะ เคสสายคุ้มนะคะ เรียกว่าเป็นเคสที่คุ้มค่าคุ้มราคาประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ อันดับหนึ่งนะคะก็ยกให้กับแบรนด์ ESR รุ่น Classic Hybrid Case with Stash Stand HaloLock ค่ะ อันดับสองนะคะก็ยกให้กับแบรนด์ Qdos รุ่น Hybrid Soft with Snap ค่ะ อันดับสามนะคะก็ยกให้กับแบรนด์ Linke รุ่น Onyx Magnetic ค่ะ อันดับหนึ่งนะคะกับ ESR รุ่น Classic Hybrid Case with Stash Stand HaloLock นะคะ รุ่นนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นเคสแบบว่าครบจบเลยนะคะ พิเศษมากๆนะคะในเรื่องของวัสดุนะคะที่เป็นวัสดุ พี ซี นะคะแบบโปร่งแสงค่ะ และยังมีฟังก์ชันนะคะกับขาตั้ง Stash Stand นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็อยู่ตรงมุมกล้องนะคะ ให้เรานะคะใช้งานได้แบบง่ายนะคะ แนวตั้งแนวนอนได้เลยค่ะ และพิเศษเลยในเรื่องของระบบ HaloLock นะคะ ที่ใช้งานไอเทมเสริมนะคะ ดูดได้แบบแน่นๆเลยค่ะ เสริมเข้ามากับเทคโนโลยี Air Guard นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการกันกระแทกค่ะ เรียกว่าเป็นเคสที่สวยครบนะคะ ทั้งฟังก์ชันการใช้งานและก็การปกป้องนะคะ เรียกว่าคุ้มค่ามากค่ะ อันดับที่สองนะคะกับ Qdos Hybrid Soft with Snap นะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเคสที่พื้นผิวเขาเนี่ยเป็นเนื้อแบบด้านนะคะ ตรงขอบเนี่ยก็จะตัดกับสีเครื่องนะคะ มีสีให้เลือกนะคะ ตรงกับสีเครื่องสวยมากๆค่ะ วัสดุนะคะก็พรีเมียมมากๆนะคะ และตัวเคสนะคะก็ใช้แม่เหล็กนะคะ เอ็น ห้าสิบสอง นะคะ เรียกว่าแม่เหล็กก็ดูดแน่นมากๆค่ะ และยังรองรับในเรื่องของการกันกระแทกนะคะ อยู่ในระดับ สาม เมตรเลยค่ะ และอันดับที่สามนะคะกับแบรนด์ Linke Onyx Magnetic นะคะสำหรับแบรนด์นี้เนี่ยก็เรียกว่าปกป้องนะคะ จนถึงฐานขอบเลนส์กล้องเลยค่ะ วัสดุนะคะก็ดีมากๆนะคะ เป็นรอยนิ้วมือได้ยากค่ะ และยังนะคะรองรับการกันกระแทกระดับเริ่มต้นค่ะ และพิเศษนะคะด้วยผิวสัมผัสแบบ ที พี ยู Anti Slip Pattern นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการจับถือให้เราถนัดมือมากขึ้นด้วยค่ะสำหรับ Best of Budget Case นะคะ ก็เรียกว่าอยู่ในหมวดของเคสสายคุ้มนะคะ ใครที่มี budget จำกัดนะคะ ก็บอกเลยว่าเลือกเคสได้นะคะ ตรงไลฟ์สไตล์กับที่ตัวเองใช้แน่นอนค่ะ สามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วีแกด ดอท คอม นะคะ หรือจะเป็น Shopee Lazada ค้นหาหน้าร้าน Vgadz ได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่อยากดูสินค้าจริงนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ Shop The Gadget by Vgadz ทั้ง สาม สาขา Vgadz The Corner ทั้ง แปด สาขา หรือตัวแทนจำหน่ายของ Vgadz ทุกที่เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มองหาอุปกรณ์เสริมแบรนด์ชั้นนำระดับโลก มองหา Trusted by Vgadz ค่ะ